สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ตามสัญญาเนาะค่ะน้ำจะมาเว้าเรื่องอ่างานใหม่ที่เป็นข่าวดีของอ่าคุณเหม่งเนาะค่ะเนาะน้ำจะมาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะเอาน้ำจะเริ่มเลยเนาะค่ะเพราะน้ำมีเวลาบ่ถึงสิบห้านาทีเนาะค่ะน้ำสิไปรับลูกมากินข้าวเนาะค่ะเนาะเอา บัดนี้น้ำจะเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะว่าอ่าระบบการทำงานนี่ของเอ่อฝรั่งเศสนี่สามีน้ำเริ่มจากเป็น คนงานก่อสร้างเนาะค่ะน้ำจะบอกว่าสามีน้ำเรียนด้านก่อสร้างมาเนาะค่ะจากกันจาก น้ำจะเขียน ไว้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะถึงว่า ระดับใดระดับใดเนาะค่ะคือผู้ซอยสร้างสร้างหัวหน้าสร้างหัวหน้าหัวหน้าสร้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่าหัวหน้าสร้างแล้วก็เป็นเจ้าของเนี่ยมันมีระดับการทำงานเขาเป็นจังไดน้ำจะเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะน้ำจะเริ่มจากว่าสามีน้ำนี่เอ่อเรียน เป็นคนเป็นเรียนด้านก่อสร้างมาเนาะค่ะพอจบด้านก่อสร้างมานี่สามีน้ำก็ไปเป็น ผู้ซอยสร้างเนาะค่ะผู้ซอยสร้างก็คือบ่ได้ก่อบ่ได้หยังเลยค่ะก็คือไปผสมปูนไปแบกปูนไปขนอิฐขนเอ่อปูนอิหยังให้เขาเจ้าเนาะค่ะอันนั้นก็อายุประมาณบ่ทันถึงยี่สิบเนาะค่ะเนาะแล้ว จากนั้นมาสามีน้ำก็ไปก็เป็นช่างเนาะค่ะเริ่มก็เริ่มเป็นช่างก็อายุยี่สิบกว่าๆก็เริ่มเป็นช่างมาแล้วก็จนอ่าคุณเหม่งนี่แล้ว ในในช่วงระยะเวลาที่คุณเหม่งเนี่ย เป็นช่างเนาะค่ะเราก็จะเฮ็ดเป็นงานค้าขายไปนำเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะกับ เมียคนเก่าเราเนาะค่ะที่เพิ่นมีลูกอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ หลังจาก คุณเหม่งเลิกลากับ เมียเก่าของเราเพิ่นก็มีลูกนำกันหนึ่งคนเนาะค่ะเนาะแล้วคุณเหม่งก็ได้กลับไปอยู่ไทยแล้วก็ไปเจอน้ำอยู่พุ่นเนาะค่ะไปเจอน้ำอยู่เมืองไทยเนาะค่ะหลังจากกลับมาอยู่นี่สามีน้ำกลับบ่ได้เฮ็ดช่างอีกเนาะค่ะสามีน้ำก็เริ่มที่จะค้าขายมาเป็นพ่อค้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสมัยตอนที่เราเป็นช่างเราก็เป็นพ่อค้ามามาอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มมาเป็นพ่อค้าเนาะค่ะจนน้ำมาอยู่มาหยังนำเฮาก็เป็นพ่อค้านำกันมาเนาะค่ะจน เอ่อจนธุรกิจพวกน้ำล่ม ร้านพิซซ่าเนาะค่ะจนหมดเนื้อหมดโตหมดอิหยังกันก็เลยสามีน้ำก็เลยเอ่อมานั่งคิดเนาะค่ะว่า สิ่งที่เราอยากจะเฮ็ดก็คือที่อยากจะเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ได้เงินดีก็คือการ อ่าเฮ็ดงานก่อสร้างเป็นช่างเนาะค่ะเนาะเป็นช่างเราก็เฮาก็ไปเปิดร้านรับเหมา ไปเปิดบริษัทรับเหมาบ่แม่นร้านรับเหมา ไปเปิดบริษัทรับเหมาเนาะค่ะก็คือเฮ็ดนำกันสองคนก็คือสามีน้ำกับน้ำเฮ็ดนำกันเนาะค่ะนะก็เริ่มเริ่มจากตรงนั้นพอได้งานใหญ่ขึ้นสามีน้ำก็บ่ให้น้ำไปเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่ามัน เราอยากอายคนเราว่าเราบ่อยากให้ผู้หญิงไปเฮ็ดเราอยากอายคนบ่อยากให้เมียไปเฮ็ดงานก่อสร้างนำจั่งซี้เนาะเราก็ไปมีคนงานมีจ้างคนเนาะค่ะก็ ลุ่มๆดอนๆเนาะค่ะเนื่องจากว่าค่าจ้างช่างนี่มันก็แพงเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นพอมันลุ่มๆดอนๆมาสามีน้ำก็เลยเซาเนาะค่ะเซากะเลยไปเฮ็ด ไปติดต่อเอเจนซีให้เขาหางานช่างให้เนาะค่ะเนาะ เอ่อที่เว้ามานี่ก็คือจักปี บ่ถึงสามปีนะเพื่อนๆที่สามีน้ำ อ่าให้เริ่มเริ่มที่คือคือเบ็ดเสร็จเริ่มที่จะกลับมาเฮ็ดนี่ สี่ปีเนาะค่ะหลังเอ่อหลังจากที่จะเปิดเฮ็ดเอ่อรับเปิดบริษัท รับเหมานี่เฮ็ดเองนี่น่าจะอยู่ประมาณสี่ปีเนาะค่ะน่าน่าจะอยู่ประมาณจนมาถึงณทุกมื้อนี้คือสี่ปี เปิดบริษัทอยู่ประมาณปีถึงสองปีเนาะค่ะก็เซาเพราะว่ามันลุ่มๆดอนๆเงินเรามันก็มันก็หมดไปกับการจ้างเนาะค่ะเนาะ บัดนี้สามีน้ำก็เลยมาเฮ็ดงานกับเอ่อเอเจนซีเขาเจ้าหางานให้เนาะค่ะน้ำจะบอกว่าเริ่มเฮ็ดงานกับเอเจนซีน่าจะเข้าปีที่สองกว่าๆเกือบปีที่สามแล้วล่ะค่ะเนี่ยจะเข้าปีที่สามแล้วสามีน้ำ เนื่องจากว่าสามีน้ำเป็นคนเฮ็ดน้ำต้องน้ำต้องยอมรับว่าสามีน้ำเฮ็ดงานเร็วสามีน้ำเฮ็ดงานดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานอีหลีเนาะค่ะเนาะบ่ว่าเลาสิเฮ็ดอ่า งานอิหยังเลาสิตั้งใจเต็มที่ของเลาเนาะค่ะ กลับมานี่เมื่อยแอแลเนาะค่ะ สามีน้ำนี่สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะหลังจากที่เลาเฮ็ดแบบนั้น คนที่เป็นหัวหน้าที่ใหญ่ขึ้นเขาเจ้าก็เห็นเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เห็นว่าสามีน้ำเป็นคนตั้งใจสามีน้ำเป็นคนที่มีอ่า มีความรับผิดชอบสูงเนาะค่ะเขาก็เลื่อนตำแหน่งสามีน้ำจากเป็นช่างสามีน้ำเริ่มจากจากช่างเนาะค่ะเนาะคือฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่า maçon น้ำจะเรียงลำดับให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อ ว่ามันคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ เป็นช่างเนาะค่ะเนาะ สามีน้ำเป็นช่างอยู่ปีปีหนึ่งเนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น chef chef équipe เนาะค่ะ chef équipe น้ำบ่รู้ว่าน้ำจะว่าเป็นภาษาไทยว่าจั่งใดแต่ว่าน้ำจะขึ้นอันลีดไว้ให้ เพื่อนๆเบิ่งว่า chef équipe มันอยู่ระดับใดเนาะค่ะเนาะมันสูงกว่าช่างมันสูงกว่าช่างเนาะค่ะ chef équipe นี่สามีน้ำก็ได้เป็น chef équipe เนาะค่ะเงินเดือนสามีน้ำก็ขึ้น เนาะค่ะ หลังจากนั้นสามีน้ำก็เฮ็ดงานเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ต้องบอกว่าที่ที่พวกน้ำอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองหนาว พอมันเข้าเมืองหนาวเนี่ยหิมะมันจะตก พอหิมะตกเนี่ยงานทุกงานก่อสร้างทุกอย่างก็ต้องปิดเนาะค่ะสามีน้ำก็ปิดเอ่อบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเลาก็ไปเฮ็ดงานอยู่ที่อ่าหม้องเล่นสกีเนาะค่ะอันนั้นเราบ่เว้าถึงเพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับช่างเนาะค่ะเนาะหลังจากพอมาถึงหน้าร้อนอีกจะเข้าหน้าร้อนอีกสามีน้ำก็เริ่มที่จะเฮ็ดงาน สามีน้ำก็ไปเป็นหลังจากที่สามีน้ำเป็น chef d'équipe แม่นบ่ค่ะเงินเดือนแล้วก็ใบเขาเอิ้นใบเงินเดือนน่ะค่ะมันจะเขียนว่าสามีน้ำได้ทำงานเป็นตำแหน่งอิหยังเนาะค่ะสามีน้ำได้ทำงานเป็น chef d'équipe เนาะค่ะเนาะบัดนี้สามีน้ำไปหม้องใดน่ะสามีน้ำก็ต้องเป็น chef d'équipe เนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็ต้องหางานที่เป็น chef d'équipe จะบ่ได้หาแล้ว <coughs> งานที่เป็นช่างเนาะค่ะเนาะแต่ว่าใน chef d'équipe บางหม้องบางพื้นที่มันก็ต้องเป็นช่างมันก็ต้องเฮ็ดมันก็ต้องลงมือเฮ็ดเนาะค่ะเนาะจนจับพลัดจับผลูได้มาเอ่อเฮ็ดกับบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะค่ะเออน้ำจะบอกจั่งซี้ว่าการที่คนคนที่จะเป็นช่างแล้วขึ้นมาเป็น chef d'équipe นี่บางคนใช้เวลาประมาณสิบปีเนาะค่ะนะกว่าจะได้เป็นเนาะค่ะกว่าจะได้เป็นสามีน้ำเนี่ยใช้เวลาแค่ปีเดียวก็ได้เป็น chef d'équipe เนาะค่ะบาดนี้สามีน้ำมาเฮ็ดเอ่ออีกบริษัทหนึ่งเนี่ยของปีนี้เนาะค่ะเนาะเนื่องจากอืมเป็นโชคดีของสามีน้ำนำเนาะค่ะสามีน้ำเป็นคนกล้าเป็นคนกล้าที่จะเว้ากล้าที่จะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ <coughs> มันมีหม้องหนึ่งที่เขารับอ่า chef de chantier chef de chantier ก็คือเป็นหัวหน้าของ chef d'équipe อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็ได้ไปสมัครบังเอิญว่าเขาตอบตกลงที่จะเอาสามีน้ำเนาะค่ะเนาะตอบตกลงที่จะเอาสามีน้ำ <coughs> เขาให้ก็ให้ทดลองงานเนาะค่ะเขาให้ทดลองงานประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะบ่ถึงเดือนด้วยซ้ำประมาณสองอาทิตย์เนาะค่ะเขาทดลองสามีน้ำการเป็น chef d'équipe ของสามีน้ำสิเป็นจั่งใดผลปรากฏว่าบริษัทเขาภูมิใจในการทำงานของสามีน้ำเขาก็ไปบอกกับเอเจนซี่ว่าฉันจะจ้างเขาในตำแหน่ง chef de chantier เนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็ได้ เขียนในใบรับเงินน่ะ ใบเขาเอิ้นใบเงินเดือนแม่นบ่คะว่าเป็น chef de chantier เนาะค่ะเนาะแต่บัดนี้น้ำต้องบอกว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่บ่ได้ใหญ่หลายเนาะค่ะเป็นบริษัทที่บ่ได้ใหญ่หลาย การเป็นเชฟของสามีน้ำก็ได้เฮ็ดทุกตำแหน่งเลยเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิตรวจสอบงานบ่ว่าบ่ว่าสิเฮ็ดอ่าสั่งคนงานก็เป็นหน้าที่ของสามีน้ำเนาะค่ะซึ่งซึ่งปกติแล้วมันต้องเป็นหน้าที่ของ chef de chantier ต้องไปสั่งงานกับ chef équipe chef équipe จะต้องไปสั่งงานกับช่างช่างจะต้องไปเฮ็ดงานร่วมกับผู้ซอยช่างมันสิเป็นจั่งซี้สามีน้ำจะบ่ได้มีหน้าที่ไปเอ่อโบกปูนโบกหยังน่ะสามีน้ำจะบ่ได้มีหน้าที่นี้เด้อค่ะเพื่อนๆแล้วบัดนี้สามีน้ำไปเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานของบริษัทนี้เนาะค่ะก็หยุดงานกันไปเป็นเวลาสิบ สิบห้ามื้อ สิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อน้ำจำบ่ได้น้ำจำบ่ได้แน่ชัดเนาะค่ะแต่อยู่ในราวๆนี้แต่ว่าเนื่องจากบริษัทเขาบ่มีหัวหน้าคนอื่นเนาะค่ะเขาก็ให้สามีน้ำไปคุมงานให้ตอนที่สามีน้ำเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะสามีน้ำก็ไปประมาณสี่ชั่วโมงต่อมื้อเนาะค่ะเนาะกลับไปเบิ่งให้เขาพอหมดจากช่วงเวลาพักการเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะสามีน้ำก็ไปทำงานตามปกติแล้วสามีน้ำมีความรู้สึกว่างานอยู่นี่ได้เงินเดือนดีก็จริงแต่ว่าสามีน้ำเป็นทุกตำแหน่งเลยเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ซอยช่างเลาก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นช่างเลาก็ได้เฮ็ดสิเป็น chef équipe เลาก็ได้เป็นสิเป็น chef de chantier เลาก็ได้เป็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้เป็นสูงขึ้นจาก chef chef de chantier ก็คือ conducteur de travaux เนาะค่ะน้ำจะขึ้นให้ <coughs> conducteur de travaux นี่สิเป็นคนที่ไปหาซื้อของไปเบิ่งของไปติดต่องานเนาะค่ะเนาะบัดนี้ conducteur de travaux ของบริษัทนั้นก็ให้สามีน้ำไปเฮ็ดงานนี่แล้วก็สามีน้ำเลยมีความรู้สึกว่าเราทำงานหลายเกินไปเราเลยไปสมัครงานทางอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะไปเบิ่งหม้องใดที่เขารับงานที่เป็นเอ่อสามีน้ำไปหาไปหางานที่เป็น conducteur de travaux เด้อค่ะเพื่อนๆบ่แม่น chef équipe ที่เลาได้ตำแหน่งซุมื้อนี้เดะเลาไปสมัครงานที่ตำแหน่งสูงกว่าเลาเนาะค่ะถึงจะบอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าสามีน้ำบ่มีใบประกาศเนาะค่ะบ่มีบ่มีใบประกาศแล้วก็บ่มีประสบการณ์แต่ว่าสามีน้ำก็สมัครงานในตำแหน่งนี้เนาะค่ะซึ่งสามีน้ำสมัครไปประมาณ สามสิบสี่สิบหม้องเนาะค่ะเนาะสมัครไปทั่วประเทศฝรั่งเศสเนาะค่ะแล้วบัดนี้มันมีบริษัทหนึ่งที่เขาติดต่อสามีน้ำมาแล้วเขาบอกว่า Conducteur de travaux ที่สามีน้ำสมัครไว้มันบ่ว่าง แต่เขาอยากได้ตำแหน่ง chef de chantier คือตำแหน่งที่สามีน้ำดำรงอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะค่ะ เขาก็ให้สามีน้ำไปคุยงานเนาะค่ะ สามีน้ำก็ลงไปคุยงานอยู่ที่มักเซอยู่ที่ทางใต้ของฝรั่งเศสเนาะค่ะ ซึ่งห่างจากหม่องที่พวกน้ำอยู่นี่ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งในการขับรถเนาะค่ะ สามีน้ำก็ไป ซึ่งลางานซึ่งลางานหม่องนี้เนาะค่ะ โดยที่บ่ได้บอกเขาเจ้านะว่าเฮาอาจสิไปสมัครงานหม่องใหม่เนาะค่ะเนาะ สามีน้ำก็ไปไปสมัคร ปรากฏว่าเขาเขาสนใจในตัวสามีน้ำเนาะค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะติดต่อมาอีกเทื่อเพราะเขาต้องประชุมกัน แล้วก็ต้องตกลงเงินเดือนกับสามีน้ำว่าสามีน้ำจะต้องต้องได้เงินเดือนเท่าใด แล้วก็สามีน้ำนี่จะได้อิหยังแน่ถ้าไปเฮ็ดงานกับเขาเนาะค่ะเนาะบางเอ่อสรุปว่าหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเขาเจ้าก็โทรหาสามีน้ำเขาบอกว่าเขาสนใจที่จะจ้างสามีน้ำในตำแหน่งเอ่อ chef de chantier เนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดสัญญาว่าอ่าถ้าสามีน้ำเรียนจบอ่า conducteur de travaux เขาจะรับสามีน้ำฝึกงานอยู่นั่นแล้วก็ให้สามีน้ำเป็น conducteur de travaux อยู่นั่นเนาะค่ะเนาะบัดนี้เขาก็สรุปเงินเดือนมาให้ว่าสามีสามีน้ำเนี่ยได้เงินเดือนเท่าใดแล้วสิได้หยังแหน่ก็คือสามีน้ำก็ได้เงินเดือนเอ่อมีหนึ่งปีมี สิบสอง เดือนเนาะค่ะแต่สามีน้ำได้ สิบสี่ เดือนต่อปีเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซึ่งเป็นอีหยังที่สามีน้ำก็บ่รู้มาก่อนเนาะค่ะเพราะว่าอ่ามันจะเป็นเดือนที่ สิบสาม เขาจะให้ตอนคริสต์มาสเนาะค่ะหลังจากคริสต์มาสเป็นเดือน สิบสี่ เขาจะให้เงินเดือนเพิ่มอีกอีกหนึ่งเดือนเนาะค่ะอาจจะเป็นเงินเดือนหรืออาจจะเป็นเงินที่เฮาเฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วเขาก็จะแบ่งให้เขาจะให้ในเดือนที่ สิบสี่เนาะค่ะเดือนที่ สิบสี่ มันจะมีอีกเนาะค่ะเนาะคือสรุปว่าสามีน้ำได้เงินเดือน สิบสี่ เดือนต่อปีเนาะค่ะได้รถประจำตำแหน่งหนึ่งคันเนาะค่ะได้เงินตอนไปว่ากล้องอีกเนาะค่ะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเงินเดือนเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะบ่โดนหักเงินเดือนเนาะค่ะแล้วได้ประกันชีวิตทั้งครอบครัวเนาะค่ะเนาะอันนี้คร่าวๆเนาะค่ะคร่าวๆที่มันอ่าที่มันมีผลดีสำหรับสามีน้ำสามีน้ำมีหน้าที่รับงานจาก conducteur de travaux แล้วก็ไปสั่ง chef équipe เท่านั้นเนาะค่ะสามีน้ำจะมีหน้าที่หลักก็คือไปติดต่อหาแหล่ง สมมุติว่าสามีน้ำต้องการที่จะปูนผสมเนี่ยต้องการจักตันจักตัน สามีน้ำต้องไปติดต่อแต่ละหม่องว่ามีราคาเท่าใด ราคาอันนี้เท่าใด ราคาคุณเท่าใดแล้วไป คือไป dealer กับเขานะแม่ค่ะ ว่าถ้าคุณให้ราคานี้ฉันจะทำงานกับคุณ ถ้าคุณบ่ได้ให้ราคานี้ฉันจะบ่ทำงานกับคุณ คือหาหม่องที่ไปซื้อของที่มันราคาถูกที่สุดแล้วก็ได้คุณภาพดีที่สุด อันนี้คือหน้าที่ของสามีน้ำ แล้วก็สามีน้ำสิได้ค่าอาหารกลางวันเนี่ยอย่างต่ำก็คือ ยี่สิบ ยูโรต่อมื้ออาหารเนาะค่ะเนาะต่อมื้ออาหาร แล้วก็จะมีเสื้อผ้าหน้าแพรที่เราต้องใช้ของอ่าบริษัทนั่นเนาะค่ะเขาจะมีให้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือความโชคดีของสามีน้ำเนาะค่ะแล้วก็เงินเดือนนี่น้ำจะอุบไว้ก่อนเพราะว่าก็ถือว่าได้เงินเดือนที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะค่ะสำหรับการทำงานที่รับเป็นเงินเดือนเนาะค่ะเนาะน้ำต้องบอกว่ารับเป็นเงินเดือน แล้วก็มีสวัสดิการอิหยังที่มันเยอะแยะมากมายเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คืออ่าสิ่งที่สามีน้ำได้รับก็คือมันเป็นสิ่งที่เป็นข่าวดีของสามีน้ำของครอบครัวน้ำเนาะค่ะอ่ามื้อที่พวกน้ำรู้เอ่อว่าเขารับสามีน้ำก็คือเขาให้ไปเซ็นสัญญาโอ๊ยขอโทษค่ะน้ำกับสามีน้ำก็เปิดแชมเปญกันโอ๊ยสนุกสนานกันเลยเนาะค่ะก็คือดีใจสุดๆก็ไปเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็จะไปเริ่มทำงานวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาเนาะค่ะวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาเป็นวันเกิดของสามีน้ำแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ยเป็นวันเกิดของทิยาเนาะค่ะปกติแล้วน้ำจะบอกว่าวันเกิดของสามีน้ำจะบ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปีนี้ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีที่สุดที่อ่าสำหรับวันเกิดของสามีน้ำเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆเลยเนาะค่ะเนาะบัดนี้พวกน้ำก็สิเป็นจั่งใดพวกสามีน้ำจะไปเฮ็ดอ่าจะลงไปเฮ็ดงานก่อนเนาะค่ะเนาะคือไปนอนบ้านหมู่เนาะค่ะเนาะคือเลาบ่ไปนอนบ้านแม่เลาเดะค่ะไปนอนบ้านแม่เลาบ้านแม่เลาก็คือบ้านสามีน้ำนั่นล่ะแต่ว่าเลาจะบ่ไปนอนกับแม่เลาเพราะว่าอยากจะบอกว่าเขาเขาเจ้าอยู่นำกันบ่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆอืมคือคือคือหมาหมากับแมวอะอยู่นำกันบ่ได้เถียงกันตลอดบ่บ่เคยถูกกันเพราะว่าย่าน้ำเลาเลาบ่ชอบเลาบ่ชอบให้คนอยู่นำแม้แต่ลูกเจ้าของเด้อค่ะเด้ออันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้เนาะค่ะสามีเอ่อแม่สามีน้ำเลาเป็นคนเอ่อบ่พอเนาะค่ะเนาะ <laughs> เลาเป็นคนบ่พอเนาะค่ะเลาเป็นคนบ่ค่อย happy ending กับชีวิตเลาปานใดเนาะค่ะผู้ใดไปใกล้เลาบ่ค่อยได้ดอกนั่นล่ะค่ะน้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังบัดนี้สามีน้ำก็อ่า ลงเรียนเนาะค่ะลงเรียนโปรแกรม formation ก็คือการ เรียนข้อมูลของการเป็น conducteur de travaux เนาะค่ะก็ใช้เวลาเรียนประมาณหนึ่งปีเนาะค่ะถ้าสามีน้ำตั้งใจเรียนอิหยังก็คือหนึ่งปีสามีน้ำจบก็ได้ไปฝึกงานเป็น conducteur de travaux แล้วก็ไปเป็น conducteur de travaux เนาะค่ะ บางหม่องบางพื้นที่ conducteur de travaux ก็คือเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดแล้วในบริษัทเนาะค่ะ รองจากเจ้าของรองจากเจ้าของบริษัทเนาะค่ะแต่บางหม่อง เขาจะมี directeur de travaux ก็คือใหญ่กว่า conducteur de travaux ขึ้นมา ที่รองมาจากหัวเอ่อก็ที่รองมาจากเจ้าของส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็ตั้งใจว่าก็สิเป็น conducteur de travaux เนาะค่ะเงินเดือนเงินหยังมันก็สิหลายกว่ากันแล้วก็เงินเกษียณนี่น้ำจะบอกว่าได้เยอะมากๆเนาะค่ะเพราะว่ามันจะมีระดับการเกษียณงานของเขาเนาะค่ะเนาะณทุกมื้อนี้สามีงะสามีน้ำเนี่ยได้ เอ่อ เงินเกษียณนี่เป็น étam เนาะค่ะ étam ก็คือน่าจะบ่ต่ำกว่าหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยยูโรเนาะค่ะเนาะอ่าต่อเดือน ถ้าสามีน้ำถ้าสามีน้ำเกษียณเนาะค่ะก็จะได้เงินประมาณนี้มาแต่ถ้า ถ้าสามีน้ำน่ะขึ้นไปเป็น conducteur de travaux น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ต่อเดือนสำหรับ เงินเกษียณอายุเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ก็น้ำก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังมันก็เป็นข่าวดีสำหรับครอบครอบครัวน้ำเนาะค่ะผู้ใดสิว่าน้ำ เอาเอ่อเมื่อกี้มีเสียงเตือนให้ไปรับลูกเนาะค่ะเอาผู้ใดสิว่าน้ำอ้างผู้ใดสิว่าน้ำสิเอาสิเอามาเว้าจังซี่ก็เอามาเว้าเป็นความภูมิใจของน้ำน้ำก็อยากเว้าเนาะค่ะน้ำก็อยากเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังสำหรับคนที่เขาติดตามน้ำก็มีเนาะค่ะสำหรับคนที่อยากแสดงความยินดีกับน้ำน้ำก็ขอบคุณเนาะค่ะสำหรับคนที่อิจฉาแล้วก็ว่าโอ้ส่ำนี้ก็เอามาเว้ากระจอก ก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะน้ำเป็นคนที่ซุมื้อนี้น้ำบ่ค่อยสนใจในคำเว้าของคนพอปานใดเนาะค่ะบางคนก็จะเขียนมาว่าให้น้ำเนาะค่ะหลายเนาะค่ะคนจะเขียนมาว่าให้น้ำน้ำ ก็ อ่าเฮ็ดให้มันผ่านไปโดยการที่บ่ไปตอบข้อความของเขาเนาะค่ะน้ำแทบจะบ่อ่านข้อความบ่อ่านอิหยังผู้ใดชื่นชมยินดีกับน้ำน้ำก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคนที่ติเตียน ติเตียนมาน้ำก็ขอบคุณค่ะสำหรับคนที่ด่ามาเนาะค่ะน้ำก็บ่ได้ไปอ่านเนาะค่ะ อ่าไปรษณีย์ส่งมาเฮาบ่รับมันก็ตีคืนเนาะค่ะเนาะอ้าวอันนั้นก็ตีคืนไปหาเขานั่นล่ะค่ะน้ำก็ บ่ค่อยสนใจคำคำคนแล้วเนาะค่ะบางคนก็หาว่าน้ำเป็นกะลงกะลีมาเนาะค่ะอันนั้นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เขาสิเว้าเอาบัดนี้น้ำก็สิไปรับลูกได้ค่ะได้แล้วก็เอ่อน้ำก็สิขอจบขอลาอ่าวิดีโอของน้ำไว้ส่ำนี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย